ตัดผมข้างนอกกี่บาทลูก
หกสิบอะ
หกสิบบาทเนี่ยถ้าวันนี้มาตัดฟรีอ่ะ เอาตังค์หกสิบบาทไปซื้อขนมกิน
เวลาเวลาผมตัดข้างนอกผมตัดผม ทรงนักเรียนแปดสิบ
แปดสิบที่นี่ตัดฟรีด้วย
ไม่หรอ
โอเคไหมเดี๋ยวไปต่อแถวเลยว่าจะตัดกับช่างพี่คนไหนนะครับ ไปกิน
เวลาหนูตัดผมอ่ะ หนูตัดอ่ะ
หนูตัดกี่บาทลูก
คิดร้อยหนึ่ง
ฮะ
คิดร้อยหนึ่งตัดตรงนักเรียนตัด
หนึ่ง โอ้ตัดหนึ่งร้อยบาทโอเคเดี๋ยววันหลังมารอตัดกับพี่ๆที่นี่นะคะไม่ต้องเสียตังค์เอาตังค์ร้อยหนึ่งไปกินขนมได้ด้วยเนาะโอเคค่ะ เออนั่นแหละค่ะประมาณนิ้วหนึ่ง ระวังหูนะคะ
ไม่เก่งไม่ตายแน่ มันก็เลยมันก็ต้องมีความกระตือรือร้นในการที่จะ ในการที่จะเรียนรู้ไม่บังคับแล้ว
ตัดผมรอก่อนนะครับ
ยาวเฟ้ยเลย
ยาวเฟื้อยเลย
พรุ่งนี้ต้องไปทำธุระด้วย ไอ้บินหลับ
อยู่ปออะไรแล้วลูก
สามทับสอง
ปสามวันนี้จะตัดทรงอะไรครับ
ทรงนักเรียน
อ่าทรงนักเรียนเดี๋ยวต่อพี่คนนี้นะ เดี๋ยวต่อพี่พีนะครับพรุ่งนี้จะไปธุระเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โหพรุ่งนี้จะไปธุระด้วย
จ้า
เออเดี๋ยวสิสิทำแพ้หนีบผมไม่ตัดเนาะ ตัดไหมคะตัดปลายจะเป็นสไลด์เป็นเป็นสไลด์ไหมคะหรือจะตัดตรงๆเฉยๆโอเคตัดตรงเฉยๆ พอเราตัดเสร็จแล้วเราก็จะไดร์ไดร์เสร็จก็จะดูแลแผล
เป็นไง เหรียญเท่าบาท
มามาไหมคะ มามาหน่อยนึงเนาะ แม่ไม่เอาเยอะ
ปอย
ไม่สามารถ
ตัดผม มันสวยไหม